สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ในรอบ ในรอบไอเฉพาะกิจผมต้องขอโทษที่ผมลงไม่ทันนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายเนาะนะครับเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านที่ติดตามในโค้งสุดท้ายนะครับก็ มาในตัวเน้นด้วยนะครับเนาะแปดสองสองแปดนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะครับพี่ๆในรอบเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานแนวทางที่ผมให้ไปเนาะสี่แปดสองกับศูนย์หนึ่งนะครับใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สองแปดแปดสองนะครับ แต่ว่าในช่องทาง YouTube ไม่ทันนะครับเมื่อวานนี้ผมลงไม่ทันเนาะ ส่วนในรอบพิเศษนะครับแปดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับพี่ๆของเรา สี่หนึ่งนะครับของเราไม่มีเจ็ดสี่ไม่มีนะครับเมื่อวานไม่มีสี่เลยเนาะใครรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสี่นะครับมาสายรูดนะครับผม ในรอบแรกส่วนรอบปกตินะครับสามศูนย์หนึ่งกับแปดสองนะครับของเรามาอีกแล้วเนาะใครเอาสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่แปดสองนะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับถือว่ามาเด้งๆนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ ห้าหกสี่ห้าศูนย์นะครับของเรา ไม่มีนะครับรอบนี้ไม่มีเนาะ ก็สรุปแล้วมาสองรอบนะครับมาแปดสองแล้วก็สายรูดนะครับเจ็ดสี่นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับท่านใดชื่นชอบแบบแยกนอยให้นะครับก็อีกสูตรนะครับใครชอบแบบเลขเด่นตารางนะครับก็ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของวันที่สองนะครับธันวาคมนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันวันนี้เนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับพี่ๆ บางท่านนะครับก็อาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับเนาะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับก็เป็นวันพ่อนะครับพี่ๆเป็นวันพ่อวันพ่อวันที่ห้าเนาะอาจจะหยุดชดเชยหลายหลายบริษัทหลายโรงงานนะครับก็ใครเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับนะครับผมถึงจุดหมายปลายทางนะครับพี่ๆ เลขตารางวันนี้นะครับผมได้อืมถือว่า วันนี้ถือว่าได้เป็นเลขเรียงเลยนะครับพี่เลขเรียงเลยนะครับสี่ สาม หก แปด เจ็ด นะครับผมแล้วก็ ห้านะครับพี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับก็ถือว่าเป็นเลขเรียงเลยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้าย สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขหก สายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับก็จะเป็นในที่หกเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด หกสามนะครับผม ในโค้งสุดท้ายเนาะ เลขตารางก็จะเป็นที่หกกับแปดนะครับใครที่ชอบจับวินเนาะจับวินได้เลยนะครับผม สามตัวนะครับ สามตัว หกแปดห้า แปดหกเจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องท่านใดชื่นชอบยังไงก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมวันนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับขอให้มีโชคกันเด้งๆปังๆเนาะขอให้แตกสามตัวนะครับผมขอบคุณอีกครั้งกับการเข้ามารับชมนะครับการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ามีเวลาก็รับชมหนังคายานะครับผมคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ